เพลงสรรเสริญพระบารมี ศาสตร์ลาวตั้งแต่ใดมา ตึงตึงตึง ตึงดึง ดึง เอิร์ธสามดี เกตอเกเกตอเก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 ตอเก เย้เย้ ปรบมือหน่อย ชัด ดึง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  ทุกคน ผมจะบอกให้ว่า ผมนั้น ชื่อว่า แทน เก555เขียนแบบนี้ ไม่มีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดอะไรหรอก เสร็จสิ้นแล้วต่อมาก็ password 3312 เกอาเกตอเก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 ตอ ไปดูนะ โอเค ให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าสร้างอะไรก็ได้ โอเค แล้วต่อมา คนอยากให้ผมทำอะไรหรือ งั้นก็คอมเมนต์มาได้ อย่างแรกคือทุกคนจะรู้ยังไง เกเกตาเก เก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  สวัสดีแม่เจลแร ทุกคนอย่ามายุ่งกับรังอันนี้นะไม่งั้นทุกคนอาจจะโดนระเบิดไปด้วย เออ โทษทีนะทุกคน ซ่องโก เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่สวยแต่ต้องควบคู่ไปด้วยความสามารถ ใหม่ของ Huawei Watch GT 5 Gen ที่ตอบโจทย์ครบเรื่องงานสุขภาพและอารมณ์ ช่วยให้ความรู้ดีมั่นใจได้ในทุกวัน ตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รับวันใหม่อย่างสดชื่น เมื่อคืนหลับดีแค่ไหนก็เช็คได้ทันที ออกวิ่งอย่างมั่นใจในตอนเช้า เช็คแผนที่เส้นทางวิ่งอย่างแม่นยำด้วย GPS ในตัว พร้อมสรุปข้อมูลความฟิตและ heart rate และ SpO2 สะดวกทุกการทำงาน ไม่พลาดทุกการทดสอบ ทั้งโทรออกรับสาย โอเค พร้อมเป็นหนึ่งแอปตัวช่วยได้แบบเรียลไทม์
กระชึบ
ออกงานที่ไหนก็เอาอยู่ทุกลุคกับดีไซน์เฉียบเรียบหรูพร้อมสายให้เลือกหลายสไตล์ ใส่กับชุดไหนก็สวย ก่อนนอนคืนนี้มาเช็คสภาพจิตใจกันหน่อย ที่สำคัญ GT5 ยังเป็นผู้ช่วยคู่ใจได้ต่อเนื่องยาวนาน บอกเลยว่าหัวเว่ย Watch GT5 คือบทสรุปที่ตอบโจทย์ความต้องการและความงามของเขาได้
เออ ตายสิ ใส่เยอะๆเลย ใส่เยอะๆเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ เชื่อเลยวะ
แล้วทำไมพี่เมย์ถึงหายไปตั้งนานอ่ะก็ข้ามมาดิพี่เมย์เฮ้ย หนีก่อน หนีก่อน
เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไอ้เหี้ย
ผมคิดว่าเพื่อนเราหนีไม่ทันแน่เลยว่ะ
เชื่ออะไรเนี่ย
วันนี้มึงกับกูไอ้ฆาตกรให้รู้ดำรู้แดงไป มึงเอาพี่เมย์ไปไว้ที่ไหนตอบมา ใช่ พี่เมย์กูไปไว้ไหนอ่ะ ไอ้ปืนกลับมาช่วยเหรอ
ใช่ผมมาช่วยพี่
มากระลอง กลับมาช่วยเราเหรอ
ใช่หนูมาช่วย
ยังไงกี่เบอร์ผมจะเหี่ยวอ่ะ แต่ผมต้องช่วยเพื่อนไว้
เฮ้ย เดี๋ยวมึงจะได้รู้ฤทธิ์ของกัปตันขอนแก่น เฮ้ยบอลใช้เวลาเล่นนะ
กัปตันขอนแก่นเหรอ
เกตอเกเกตอเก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 ตอเก
แค่ไหนแต่อย่าคิด
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครมาเล่นแบบกูเลยเหี้ย
กูอ่ะ
ไอ้ชาติหมา
แค่บอลจ้ะ
ไอ้ขี้หมาอบแห้งอวกาศ